เฮ้ย ทุงทุงทุง เฮ้ยมันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วลุยทุ่งนามา ไซเรนเฮดมาด้านหลังวิ่งมาแล้วเฮ้ยให้ไซเรนเฮดมาโอ้โหจะปาไปยันนู่นแล้วไปดู ตามจะปาไป สวัสดีครับเพื่อนๆชอบชลทานอะไรเราอยู่ที่ทุ่งนาเพื่อนๆนี่เพื่อนๆจำได้ไหมอันนี้ทุ่งนาที่เจ้าเปาเคยมาครับเจ้าเปามาตกปลากับคุณตาครับ
วันนี้เราอยู่ที่คลองชลทาน
เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วครับเราขี่รถคันนี้มานะ อันนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปดูฝั่งนี้บ้าง วันนี้น้ำเต็มเลยนะน้ำเต็มคลองเลย เดี๋ยวดูว่าจะมีตัวอะไรให้เรา ค้นหาบ้างนะครับวันนี้
Okay.
ตามเจ้าเปาไปถ้าเจอตัวอะไรบอกเพื่อนๆเลยนะ
ขาปูปูปะตะปิม
เฮ้ยขาปึ๊บไม่ใช่นี่เจ้าเปาบอกว่าอันนี้ นี่มันคือขาของปือปือปลาตะปิมเหรอ ไหนอะ ตัวมันอยู่ไหน เฮ้ยนั่นไง ปือปือปลาตะปิมจริงด้วย นี่ขานายเอาไปเลย
ปิ้ว
ปิ้วอ้าวโยนขาใส่ตัวมันซะงั้น
สวย
โอเคโอเคไปตามกันไปต่อครับเดี๋ยวเราไปตรงต้นมะม่วงนู้นนะครับ
หอย
โอ้ น้ำเต็มคลองมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนว่าเขามี
เจอปลาสักตัวเลยเนี่ย
ดักปลาอะไรไว้ไหม ไม่มีครับเฮ้ยเราเจอสัตว์แล้วนี่ไง แมลงปอ ไหนไหนไหนหายไปไหนแล้วนี่บินไปบินมาเพื่อนเห็นไหม อันนี้นี่นี่นี่อ้าวไปเยอะ
เราเจอสัตว์มีชีวิตอันแรกอันแรกก็คือหอยไม่ใช่เหรอ
หอยมันตายแล้วเนี่ย โอเคครับไป เขาปักเบ็ดไว้ครับเพื่อนๆดูดิดูเหยื่อที่เขาปักนะ
กบ
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูเนี่ยเขาปักไว้นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูครับนี่
เหยื่อเป็นกบ
นี่เป็นเขียดนะครับเพื่อนๆเขียด
กบ กบ
เดี๋ยวไปดูเผื่อที่ไหนมันติดปลานะ นี่เรามาถึงต้นมะม่วงนะครับ
อ่ะอีกอันนึง
มีลูกไหม ไหนไหนมีปะมีปะ
เคยเจอตรง
คู่น้ำเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ
อ้าไม้
โอ้นี่เขาปักไว้เต็มเลยนะ เนี่ยเบ็ดเกี่ยวแห่งนี้แต่ว่ายังไม่มีปลาเลยสักตัวครับเหยื่อเป็นอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ้อเหมือนกันเหมือนกัน เป็นเขียดเหมือนกันครับ
ไปอีกแล้ว
ไหนไหนไหน ตามไปตามไป อ๋อนี่เป็นท่อสูบน้ำนะเพื่อนๆมันไม่มีปลาเลยแล้วเบ็ดเขาไม่จมอยู่ในน้ำ แล้วปลามันจะต้องกระโดดงับใช่ไหม โอ้ไปไม่ได้แล้วครับติดต้นกล้วย
เราต้องไปทางนั้นแล้วนี่
นี่มีมีมีต้นกล้วยด้วย มีกล้วยเต็มเฮ้ยมีรังมีรังไอ้นี้ด้วยเจ้าเปา
ไปทาง
เนี่ยมีรังนกอยู่บนต้นกล้วยนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรังนกเพื่อนๆจริง แต่ว่าไม่รู้ว่ามีลูกนกหรือเปล่าอ่ะเนี่ยเห็นไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้ว
เพื่อนๆเห็นไหม
คือดูในกล้องพ่อ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยงู
ไหนไม่ใช่งูที่ไหนเรา เออใส่พานใส่พานแล้วเดินเหยียบไปแล้วด้วย เฮ้ย ทุงทุงทุง เฮ้ยมันเดินมาแล้ว มันเดินมาลุยทุ่งนามา ลุยมาเจ้าเปาแล้วโอ้โหหนีไปยันนู้นแล้วไป ตามเจ้าเปาไป เฮ้ย ไหนไหนไหน นี่นะ อันนี้คือรอยเท้าทุงทุงเหรอ ไม่ใช่นี่มันรอยเท้าหมาโถ่ นี่นี่ให้เห็นจะชัดนี่ รอยเท้าหมาจะชัดเจ้าเปาบอกว่าเป็นรอยเท้าทุงทุงทุง อ๋อเป็นทางรถนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นบ้างนะ ไปไปไปตามเจ้าเปาไปครับ เมื่อก่อนเราก็มาถ่ายที่นี่กันบ่อยนะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาแล้วครับ เส้นทางครับ เราจะเดินเลาะไปตามคันนาฝั่งนี้ ไม่รู้ทางไหนก็ได้
เราจะไปถึงนู้นเลย
โอ้โหไกลเหลือเกิน เอาไงไปทางนี้เหรอ โอเคไปทางนี้ก็ได้ครับ
ไกลเลย
เดี๋ยวไปดูว่าเขาที่เขาปักปลาไว้แล้วแบบ มีอันไหนที่ปลากินเหยื่อบ้างครับ มีไหมมีเบ็ดไหมแถวนี้
มันมีมันมี
อ๋อมันเหมือนมีปลาแวบๆฝั่งนี้ไม่มีเบ็ดเลยนะครับ
ตรงนี้ต้องมาระวังงูด้วยนะ
ใช่ใช่ ต้องเดินดีๆนะครับเพื่อนๆสังเกตทางด้วย เฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอสัตว์ตัวถัดมาครับเพื่อนๆหยุดอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่นี่เราเจอแล้ว เจอรังนกอะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนะ นี่เห็นไหม เป็นรังนกนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นว่าเห็นชัดกว่านี้ไหม เดี๋ยวดู มีไหมมีไหม อ้าวฝั่งนี้มองไม่เห็นครับ นี่เห็นรังอยู่ครับ ฝั่งนี้มีตัวอะไรไหม ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ เหมือนคลองจะเล่นน้ำได้หรือเปล่า เผื่อเราอยากเล่นน้ำไหมล่ะ
อันนี้มันลึกกว่า
ไม่ลึกอันนี้อันนี้อันนี้คลองลึกกว่าโอ้โหอันนี้คลองใหญ่นะ ดูว่ามีปลาอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีเลยอะ เราเริ่มเดินไปไกลนะครับเนี่ยนู่นนู่น รถเราอยู่ตรงนู้น เฮ้ยรถเราหายไปแล้วหรือเปล่า ไป เดินตามเจ้าเปาไปต่อครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะพาเราไปที่ไหนเฮ้ยนี่นี่เจ้าเปาพ่อเห็นแล้ว น่าเขาดัก เพื่อนๆเห็นขวดฝั่งนู้นไหมเห็นไหม มันจะมีขวดน้ำลอยอยู่ครับ เนี่ยขวดน้ำเนี่ยตลอดทางเลย คือเขาลงตะข่ายไว้นะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าปลาติดอ่ะเขาก็จะเห็นแบบว่า ขวดน้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมครับ โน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 แบบขวดอันนู้นเห็นไหม มันเหมือนกระดุกกระดิกครับ ก็มีโอกาสที่ปลาจะติดอยู่นะครับ
เยอะมากเลยครับมันติดเชือกเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ยาวมาก
เดี๋ยวให้ดูอันที่ขวดกระดุกกระดิกอยู่นะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยนี่นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดู แม้ขวดจะเวียงไปเวียงมา โอ้หอยเต็มเลยครับอันนี้ไม่ใส่รองเท้าไม่ได้เลยนะบาดแน่นอนครับ Yes. โดนหอยบาดแน่นอน โอเคนี่นี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นแนวตะคัดไหมครับเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นแนวตะคัดเขาครับ เขาจะลงไว้ตลอดทางเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บครับถ้ามีปลาขึ้นมาอุ้ย อะไรไม่รู้ไปต่อ
พวกนั้น
ไซเรนเฮดมาด้านหลังวิ่งมาแล้วเฮ้ยไซเรนเฮดหัวเออโอ้โหจะเปาไปยันนู่นแล้วไปนู่น ตามเจ้าเปาไป เร็วเร็วเร็ววิ่งไปครับ โยโย น่าจะพ้นแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวหันกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคโอเค โอ้โหมันยังวิ่งตามมาอยู่เลยเอาไปยันนู่นแล้ว จ้ะ ฮ่าฮ่า พ้นเหนื่อยน่าจะพ้นแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงรถเราครับเป็นไงครับเจ้าบ่าวคนนี้เหนื่อยไหม
สนุกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปเราไปอีกนะครับ
โอเคครับอ่ะงี้ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไป
เราไปกันเถอะ
เราไปกันต่อครับ